ความเจ็บป่วยมันเกิดขึ้นจากอะไร
ฮัลโหล
เกิดจากความเกิดมันเกิดมาแล้วมันต้องเจ็บป่วยแน่ๆ
ฮัลโหล แม่
มันต้องแก่แน่ๆมันต้องตายแน่ๆ
หลีกไม่พ้นแล้ว
ทีนี้เราจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดอีกเราต้องมารู้จักว่า กรรม กรรมเนี้ย ต้องรู้จักกรรมสี่อย่าง กรรมทางกายวาจาใจเนี่ยมันเป็นไปด้วย สี่อย่าง หนึ่งกรรมดำมีวิบากดำมีอยู่ สอง กรรมขาวมีวิบากขาวมีอยู่
อ่า
สาม
ได้ได้ยิน
กรรมทั้งดำทั้งขาว
กับได้ได้
มี
ตาย
ยังไม่บอกได้
โยมคิดว่าตายแล้วมันสิ้นกรรมจริงเหรอ
สิ้นแล้วไม่มีชีวิต
แต่ถ้าตายแล้วต้องเวียนตายเวียนเกิดอีกกรรมสิ้นไหม
ไม่เอาแล้ว ก็เวียนตายเวียนตาย
กรรมมันจะสิ้นไหมถ้าต้องเวียนตายเวียนเกิดอีกกรรมจะสิ้นไหม ไม่สิ้น เมื่อมีการเกิดต่อไป
ก็บอกเราไปจากที่เขานั้น
มันต้องแก่มันต้องเจ็บป่วยมันต้องตาย แม้แต่วันนี้เราหวังว่า ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดในสถานะของคนรวย
ได้
คนสวยคนสูงศักดิ์
ได้จบ
มันแข็ง
แต่ไม่ได้
หวังอย่างนี้แล้วถ้าชาติหน้าเกิดหรือชาติหน้ามีจริง โยมคิดว่าจะได้เป็นตามที่โยมหวังไหม
ไม่ได้
ถูกเพราะอะไรรู้ไหม
เราเราทำไปไม่ถึง
เพราะเหตุโยมยังทำไม่ถึงถูกแล้ว
ทำไปไม่ถึง
และโยมทำยังไงถึงจะทำให้เหตุถึง
ไอ้ไหนเราทำไม่ได้
เวลาที่เหลือเนี่ยแค่วันเดียวสองวันสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยทำเหตุให้ถึงได้
ทำไม่ได้
เอาไหมถ้าบอกว่ามีวิธีเอาไหม
เอา
แม้หนึ่งชั่วโมงก็ทำได้
ได้หนึ่งชั่วโมงก็เอา
เห็นไหม
วินาทีก็เอา
วินาทีหนึ่งเอาจริงนะ
ได้
เอานะ
ได้
งั้นตั้งใจฟัง กรรมดำมีวิบากดำมีอยู่ กรรมขาวมีวิบากขาวมีอยู่ กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมีอยู่ ข้อที่สี่กรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นสิ้นกรรมมีอยู่ นั่นคือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางที่ปฏิบัติแล้ว สิ้นกรรมในปัจจุบันสิ้นกรรมในชาตินี้ ทำอย่างนี้ พระศาสดาตรัสไว้ว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ควรทราบกรรมอย่างไร ควรทราบกรรมด้วยฐานะหกอย่าง ฐานะหกอย่างนี้ต้องรู้จักมันให้ได้ หนึ่ง กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ทราบว่าอย่างไร ทราบว่าเจตนาเท่านั้นเป็นกรรม ไม่เจตนาเป็นกรรมไหม
ไม่เจตนามันไม่เป็น
ไม่เป็นกรรม
ไม่เป็นแต่ถ้าเจตนาหลอกว่าหลง
ถ้าเจตนาเป็นกรรม ถ้าไม่เจตนาไม่เป็นกรรม ถ้าเมื่อไหร่เราฆ่าสัตว์ เจตนาฆ่าสัตว์ กรรมเกิด แต่ถ้าขับรถไปไหนมาไหน เหยียบมดบ้าง แมลงบ้าง คางคกบ้าง ตั้งใจ
กรรม
ไม่ได้ตั้งใจ เราขับรถไปไหนมาไหน ตั้งใจเหยียบแมลงไหม
ไม่ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจไปทำธุระใช่ไหม
ได้แล้ว
แต่แมลงมดอยู่บนถนน เห็นไหม
ตอนนี้กลางกองก็ยุ่งหมาตาย
คางคกอยู่บนถนนเห็นไหม บางทีไม่เห็น บางทีคางคกมันกระโดดใส่รถเรา เหยียบแป๊ดตายไปแล้ว ตั้งใจไหม
ไม่ตั้งใจ
เป็นกรรมไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น สัตว์มันตายของมัน เราเกี่ยวข้องจะไปวิ่งไปฆ่ามันไหม ไม่ เจตนาเป็นกรรม ไม่เจตนาไม่เป็นกรรม องคุลิมาน ฆ่าคนมาสิบคนบ้าง ยี่สิบคนบ้าง สามสิบคนบ้าง สี่สิบคนบ้าง ย้อนเวลากลับคืนไปให้ชีวิตคืนเขาได้ไหมฆ่าคนไปแล้ว ไม่ได้ และจะต้องมานั่งเมาหมกอยู่กับไอ้สิ่งที่เราทำความผิดไปแล้วอย่างนี้เหรอ คิดทุกครั้งเป็นทุกทุกครั้งไหม คิดถึงเรื่องความคิดที่เป็นความผิดในอดีตทุกครั้งเป็นทุกทุกครั้งไหม เลิกคิด องคุลิมานฆ่าคนมาสิบคนบ้าง ยี่สิบคนบ้าง สามสิบคนบ้าง สี่สิบคนบ้าง ย้อนเวลากลับไปคืนชีวิตให้เขาได้ไหม ไม่ได้ ทำไง โยนทิ้ง เลิกคิด ที่เหลือทำยังไง ทำความดี ความดีนั้นทำอย่างไร ทำด้วยการมารู้จักเรื่องของกรรม เจตนาเป็นกรรม ไม่เจตนาไม่ใช่กรรม เพราะฉะนั้นความผิดในอดีต ถ้ายังคิดถึงอยู่ จิตเราก็ยังเป็นทุกข์ ขณะนี้ เวลาผ่านมาเท่าไหร่แล้ว เราทำความผิดไปเท่าไหร่ เราย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ไหม ไม่ได้ โยนทิ้งเลิกคิด โยนทิ้งทำอย่างไร เดี๋ยวบอกวิธี พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า เจตนาเป็นกรรมไม่เจตนาไม่เป็นกรรม ข้อที่สอง พระองค์ตรัสว่าเหตุเกิดของกรรมมีอยู่ เหตุเกิดของกรรมมีอย่างไร พระองค์ตรัสว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะคืออะไร พระองค์ตรัสว่ากายนี้คือกรรมเก่า กรรมเก่ามาเป็นเป็นมันเป็นมาอย่างนี้แล้วแก้ไขอะไรได้ไหม
ก็แค่ไข่ได้
แก้ไขได้แต่มันต้องแก้ไขด้วยวิธีที่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่มันแก้ไขได้น้อยหรือมาก
น้อย
<laughs> มันเป็นไปแล้วมันไข้ไปแล้วมันป่วยไปแล้วมันแก่ไปแล้วแก้ไขได้ไหม
เราข้ามไปเลย
ไม่ได้ กายนี้คือกรรมเก่า แก้ไขยากมาก
ไม่ได้
กรรมใหม่มันเกิดจากผัสสะผัสสะเนี่ยมีองค์ประกอบอย่างไรถึงเรียกว่าผัสสะ ท่านทั้งหลายมีตาใช่ไหม เมื่อตามีอยู่ ย่อมมองเห็นรูปทั้งหลายใช่ไหม สิ่งที่เห็นแล้วด้วยตา ตามีอยู่สิ่งที่เห็นแล้วด้วยตา คือรูปทั้งหลาย เมื่อตา มีรูปทั้งหลายที่เราเห็นด้วยตามี มีอีกสิ่งหนึ่งเข้าไปรับรู้การเห็นด้วยตานั้นเรียกว่า วิญญาณทางตา คือการรับรู้ทางตา เมื่อทำสามอย่างคือตารูปและวิญญาณทางตาสามอย่างประกอบกัน ย่อมก่อให้เกิดผัสสะทางตา คือการกระทบกันทางตา เมื่อตาเห็นรูปแล้วเกิดการกระทบกันทางตาเกิดการรับรู้ทางตาแล้ว เราเกิดอารมณ์พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง สุขเกิดใช่ไหมถ้าพอใจสุขเกิดใช่ไหม ถ้าไม่พอใจทุกข์เกิดใช่ไหม เมื่อสุขเกิดอยู่ทุกข์เกิดอยู่กรรมก็เกิด นี่เป็นเหตุเกิดของกรรม หูมีอยู่ เสียงทั้งหลายในโลกก็มีอยู่ เมื่อหูมีอยู่เสียงมีอยู่เสียงที่ฟังแล้วด้วยหูเนี่ย จะเกิดการรับรู้ทางหู สิ่งที่เข้ามารับรู้ทางหูเรียกวิญญาณทางหู เมื่อทำสามอย่างประกอบกันคือหูเสียงและการรับรู้ทางหูประกอบพร้อมกันแล้วย่อมก่อให้เกิดผัสสะทางหู หูฟังเสียงหูฟังเสียงแล้วย่อมคิด ย่อมนึกย่อมรู้สึกรู้สึกอะไร รู้สึกพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เมื่อพอใจเป็นสุขไหม เมื่อไม่พอใจเป็นทุกข์ไหม เมื่อสุขทุกข์เกิดกรรมก็เกิด จมูกมีอยู่ กลิ่นทั้งหลายในโลกมีอยู่ เมื่อกลิ่นที่ดมแล้วด้วยจมูกดมกลิ่นแล้วย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึก รู้สึกอะไร รู้สึกชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ เมื่อพอใจสุขเกิดไหม ไม่พอใจทุกข์เกิดไหม
ถูก
เมื่อสุขทุกข์เกิดอยู่กรรมก็เกิดตามนั้น ลิ้นมีอยู่ รสทั้งหลายในโลกมีอยู่ รสที่ลิ้มแล้วลิ้มแล้วด้วยลิ้นมีอยู่ เมื่อลิ้นลิ้มรสแล้วย่อมคิด ย่อมนึกย่อมรู้สึกรู้สึกอะไร พอใจกับไม่พอใจพอไม่พอใจเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์ พอพอใจเป็นสุขไหม เป็นสุข พอสุขทุกข์เกิดกรรมเกิดไหม เกิดสิเพราะอะไรรู้ไหม นอนอยู่อย่างนี้อยากกินของอร่อยได้กินไหม <laughs> ไม่ได้กินแล้วอยากกินเป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์
<laughs> นอนอยู่ตรงนี้อยากไปโน่นไปนี่ได้ไปไหม
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปแล้วเป็นทุกข์ไหม
ไปอยู่ในห้องห้องน้ำก็ไม่ได้ไป
เห็นไหมล่ะ <laughs> นี่ไงกายมีอยู่ การสัมผัสทางกายมีอยู่บางครั้งบางคราวนอนบนเตียงเนี่ย มันก็ปวดเมื่อยหลังเป็นไปไหมเป็นไป เมื่อกายสัมผัสแล้วมันแข็งบ้างมันอ่อนบ้างมันนิ่มเกินไปบ้างมันปวดเมื่อยบ้างเป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์
แต่พอนอนสบายสบายหน่อยเป็นสุขไหม
เป็นทุกข์
เนี่ยสุขบ้างทุกข์บ้างเกิดอยู่เนี่ย
ทุกข์มากกว่า
กรรมก็เกิด
สุขน้อยนี่ทุกข์มากกว่า
สุขน้อยนิดใช่ ใจมีอยู่ เมื่อใจมีอยู่แล้วขณะนอนอยู่เฉยๆมันยังคิดใช่ไหม อดีตบ้างอนาคตบ้าง คิดแล้วมันมีอารมณ์พอใจบ้างไม่พอใจบ้างเห็นไหม สุขก็เกิดทุกข์ก็เกิดกรรมเกิดไหม
เกิด
นี่แหละผัสสะ ผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเกิดตลอดเวลาไหม
ใช่
กรรมที่เราพอใจบ้างไม่พอใจบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างนั่นแหละกรรมเกิดตลอดเวลาเลย เห็นไหมนี่เหตุเกิดของกรรม เหตุเกิดของกรรมเหตุเกิดของกรรมอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยเห็นไหม เราเป็นอยู่เพราะอารมณ์พอใจบ้างไม่พอใจบ้างนั่นแหละกรรมมันจะเกิด ความมีประมาณต่างๆของกรรมในข้อที่สามพระองค์ตรัสว่าความมีประมาณต่างๆของกรรมมีสะมีห้าอย่าง กรรมทำสัตว์ให้ไปสู่นรกมีไหม
มี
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 วันวันตาเห็นรูปแล้วโกรธไม่พอใจ ถ้าตายตอนนั้นจะไปไหน
ประมาณไปตาม
ไปที่ต่ำ หูฟังเสียงแล้วไม่พอใจโกรธไปไหนถ้าตายไปตอนนั้น ไปที่ต่ำ ต่ำกว่ามนุษย์ ความมีประมาณต่างๆของกรรมมีห้าแบบ คือกรรมทำสัตว์ให้ไปสู่นรกมี กรรมทำสัตว์ให้ไปสู่กำเนิดเดรัจฉานมี กรรมทำสัตว์ให้ไปสู่เปรตวิสัยมี กรรมทำสัตว์ให้ไปสู่ความเป็นมนุษย์มี กรรมทำสัตว์ให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์มี นี่ความมีประมาณต่างๆของกรรมมีห้าแบบ ข้อที่สี่ วิบากคือผลของกรรม มีสามระดับ กรรมให้ผลในปัจจุบันมีไหม ทันทีทันควันตอนนี้มีไหม
มี
มี กรรมให้ผลในเวลาถัดมามีไหม
มี
มี กรรมให้ผลในเวลาถัดมาอีกมีไหม
มี
มี เห็นไหม กรรมมีสามระดับที่ให้ผล ความดับไม่เหลือของกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ทราบอย่างไร ทราบอย่างนี้ว่า กรรมดับได้เพราะ ผัสสะดับ ตาเห็นรูปแล้วคิดนึกรู้สึก รู้สึกอย่างไร ถ้ามันพอใจ รีบทิ้ง ถ้ามันไม่พอใจรีบทิ้ง อย่าเอามาคิด หูฟังเสียงแล้ว คิดบ้างนึกบ้าง รู้สึกบ้าง รู้สึกพอใจแม้ใจที่คิดอดีตบ้างอนาคตบ้างที่เผลอไปคิดเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง ต้องรีบทิ้งไหม รีบทิ้ง ถ้าไม่รีบทิ้ง ถ้าเราคิดเรื่องไม่ดีในอดีต ถ้าตายตอนนั้นจะไปไหน
นรก
นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยรออยู่ใช่ไหม
ใช่
อย่าคิดเรื่องไม่ดี อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง นอน นั่ง เดินก็ลำบาก นอนก็ลำบาก นั่งก็ลำบาก ยืนก็ลำบาก ลำบากทุกอย่างเลย แล้วยังอยากจะเกิดอีกเหรอ ไหวเหรอ <laughs> วิธีดับกรรมดับได้อย่างนี้ แสดงว่า เวลาเรามีความคิดพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง สุขทุกข์เกิดใช่ไหม กรรมจะเกิด ถ้าไม่ต้องคิดดีไหม ดีไหม
คิด
ถ้าถ้าไม่ต้องคิดดีไหม
มาศึกษา
จะบอกวิธีทิ้งความคิดเอาไหม
อ๋อ
บอกอย่างนี้ ดูซิขณะฟังอาตมามาฟังอาตมามาเนี่ยอาตมาก็พูดไปเรื่อยก็ฟังไปเรื่อยใช่ไหมคิดตามไหม
ตา
คิดตามใช่ไหม
อย่าให้ตอบ
ตอนนี้ลมหายใจอยู่ไหม
อย่าให้ตอบตอบไม่ได้
ตอนนี้ลมหายใจอยู่ไหม
โอ้
หายใจเข้ารู้ชัดไหม
ยา
ลองดูซิตอนเนี้ยหายใจเข้ารู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกรู้ชัดว่ากำลังหายใจออก หายใจเข้ารู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกรู้ชัดว่ากำลังหายใจออก ขณะหายใจเข้าหายใจออกรู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกคิดไปด้วยได้ไหม
เอ๊ะ
งั้นปล่อยให้คิดเลยอยากคิดอะไรคิดไปเลยขณะคิดไปด้วยรู้ลมหายใจไปด้วยได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นี่คนข้างหลังยังบอกว่าไม่ได้เลย อาตมาถามโยมก่อนโยมมองอาตมาไปด้วย แล้วโยมมองคนที่อยู่ข้างหน้าโยมไปด้วยได้ไหมในเวลาเดียวกัน
ไม่ขายได้ตาม
ก็ไม่ได้ไง
ตาม
และขนาดคนนั้นอยู่ก่อนด้วยแล้วทำไมมองมาตรงนี้แล้วไม่ไม่เห็นคนนั้นล่ะ
นั่นตาม น่าตามตามมันไล่แล้ว
จิตมันทำงานทีละอย่าง จิตมันทำงานทีละอย่างนะ ถ้า ถ้า โยมเอาจิตไปอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้ารู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกรู้ชัดว่ากำลังหายใจออก คิดไปด้วยได้ไหม
คิดไม่ได้
นั่นไงและถ้าคิดเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยคิดไปเรื่อยๆมัน
ส่วนมาก
มันจะรู้ลมหายใจไปด้วยได้ไหม
ส่วนมาก
ไม่ได้ จิตมันรู้ทีละอย่างเท่านั้นนะ
ค่ะ
ถ้าหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด
มีรายพยาบาลนะคะที่จับบัดดี้บัดเดอร์นะคะ
หายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด
บัดเดอร์ท่านใดนะคะจับบัดดี้ได้คุณรัชนีจารานุชนะคะ
โยมคิดว่า
กรุณามารับของขวัญ
ถ้าไม่ต้องคิด
พยาบาลด้วยนะคะ
สุขทุกข์มันจะเกิดไหม
บัดเดอร์ของคุณ
โอกาสไม่คิดก็ไม่เกิด
รัชนีจารานุชนะคะ
ก็นั่นไงเห็นไหมโยมพูดถูกถ้ามันไม่ต้องคิดมันไม่ต้องเกิดสุขทุกข์ใช่ไหม
กรุณามารับของขวัญจากบัดดี้ด้วยนะคะที่โรงพยาบาล และก็บัดเดอร์ของคุณอนันต์เรืองศรีนะคะมารับ
และถ้าโยมอยู่กับลมหายใจไปได้เรื่อยๆหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด
ของขวัญที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
คิดว่ามันสบายกว่าไหม
และบัดเดอร์ของ
ใช่
มันไม่ต้องคิดไง
คุณสวรัตน์แป้งคูณนะคะ
สบายกว่าไหม
สบาย
และโยมรู้ไหมถ้าคนเนี้ย
แล้วก็บัดเดอร์ของคุณสุจิตไหมคุณนะคะกรุณามารับของขวัญ
หายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด
จากบัดดี้ด้วยนะคะที่โรงพยาบาลค่ะ
เวลาที่เหลือเนี่ยทำไปอย่างเนี้ย ได้ห้านาทีได้สิบนาที
และก็ประชาสัมพันธ์ถึงบัดดี้นะคะที่จับบัดดี้
ได้ชั่วโมงหนึ่ง และถ้าต้องตายภายในหนึ่งชั่วโมงนั้นโดยไม่ต้องคิดอะไรเลย
ได้คุณรัชนีจารานุชนะคะ และคุณอนันต์เรืองศรี
สบายเลย
ตายแล้วไปไหน
สุจิตไหมคุณนะคะกรุณามารับของ
ตายแล้วก็ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมได้ถูกลำบากไปตายอยู่แล้ว
ที่ พยาบาลด้วยค่ะ
ถ้ามันไม่ต้องคิดอะไรเลยล่ะ หายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดและตายไปตายแล้วไปไหน
สบาย
ตายสบายอย่างนี้ตายแล้วไปไหน
ก็ตอกเลยพวกตอกเลยเนี่ย
ไปไหน ไม่ไปไหน ไม่ไปไหนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าจิตไปเกาะอารมณ์ใดก็ตามก่อนตายอัตภาพคือการเกิดใหม่จะเป็นไปตามอารมณ์นั้น ถ้าโยมไปเกาะอารมณ์ไม่พอใจเข้าเป็นทุกข์เข้าตายแล้วจะไปไหน
นรก
นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ถ้าโยมเกาะความสุข เกาะในสิ่งที่เป็นสุขตายแล้วจะไปไหน อาจจะไปสู่สุคติได้ แล้วถ้าไม่เกาะอารมณ์ใดๆเลยล่ะสุขก็ไม่เกาะทุกข์ก็ไม่เกาะด้วยการไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดไม่เอาจิตปักลงไปในสิ่งใด ตายแล้วไปไหน
ไปที่ฟัน
ถูก
วัน
เพราะอะไรรู้ไหม
เจ็ดไม่จะไปแล้วเลย
เพราะมันไม่ต้องคิด อยู่กับลมหายใจตายไปแล้วเนี่ย
ใช่
เขาจะเห็นลมหายใจสุดท้ายได้ใช่ไหมหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด แล้วเขาจะรู้ชัดว่านี้คือลมหายใจสุดท้ายของเขาในขณะตาย เมื่อสัตว์นี้ตายแล้วเหมือนพวกเราตายแล้วอาตมาตายแล้วต่อจากตายแล้วถ้าเราเกาะลมหายใจอยู่ตลอด ตายแล้วจะมีลมหายใจอีกไหม ตายแล้วไม่มีลมหายใจแล้วจิตจิตที่เกาะลมหายใจมาเนี่ยมันเกาะลมหายใจมาตลอดเมื่อตายแล้วไม่มีลมหายใจแล้วจิตจะไปไหน จิตไปไหน
ได้แล้ว
จิตไม่ไปไหนแล้วเพราะมันไม่มีที่เกาะมันจะหลุดพ้น
ก่อนเลย
เมื่อมันหลุดพ้นมันจะดำรงอยู่ ในนิพพาน ดีไหม ทำแค่นี้ ต้องคิดอะไรไหม หายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดความเจ็บป่วยจะมีไหม ความเจ็บป่วยก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
ไม่ก่อยต้นเลย
และโยมรู้ไหมว่าหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดเนี่ย มันคือยานอนหลับชั้นเลิศ คนที่ไม่ค่อยคิดเนี่ยหลับสบายไหม ไอ้ที่นอนไม่ค่อยหลับเพราะอะไร เพราะมันคิดเยอะ
นี่ติดหมาไม่เจ็บขึ้นแล้วนี่โรคหัวไม่นอน
<laughs> มันคิดมาก มันคิดมากแล้วมันนอนไม่หลับ
หมา
เราไม่คิดบ้างสิ หัวถึงหมอนหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดแป๊บเดียวอะหลับ หลับไม่รู้เรื่องด้วย และเชื่อไหมว่าหลับแล้วมันไม่ฝันด้วย โยมจะรู้ได้อย่างไรว่าถ้าสมมุติฝันร้ายแล้วตายไปจะไปไหน ฝันร้ายตายไปไปอบายทุกขติวินิบาตนรกได้นะ
นรก
ใช่แต่ถ้าไม่ต้องคิด มันจะฝันไหม มันไม่ฝัน และถ้าหลับตายไปแล้วสบายไหม ไม่ต้องฝันด้วย
สบาย สบาย
ไม่แน่นะโยมอยู่กับอานาปานสติหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดเนี่ย คนที่เขาเคยเป็นมะเร็งยังหายเลย
วันนะเดี๋ยวพี่มื่นนี่
อาตมาเนี่ยก้อนเนื้อในตับเนี่ย สองก้อนเจ็ดเซน อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเซนติเมตรกว่าๆสองก้อนอยู่ข้างในเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยสบายจะตาย ปีนี้ก็อายุสี่สิบห้าแล้ว
อืมเลย
ไม่เห็นไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนกับมันเลย
อานาปา
วันๆกินข้าวมื้อเดียว ที่เหลือก็ทำสมาธิ ที่เหลืออ้าวใครมีอะไรที่จะเราไปสงเคราะห์เรื่องธรรมะได้อ้าวไปพูดคุยให้ฟัง ส่วนใหญ่ในระหว่างวันในระหว่างคืนหนึ่งอยู่กับการดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกหายใจเข้ารู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออกรู้ชัดว่ากำลังหายใจออก สบายไหม โอ้คิดเยอะเองใช่ไหม นี่ตอนนี้ลองทำดูสิ ลองดูไหมอ่ะ
อ่ะลองดู
ไหนๆก็ลองดูแล้วไหนๆก็มาถึงที่แล้ว
อ่าทำ
นั่งก็ได้นอนก็ได้ นั่งแบบไหนก็ได้นั่งพิงก็ได้ยืดขาได้ยืดแขนได้
จะทำอะไรนะ
ทำสมาธิด้วยการเจริญอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกให้รู้ชัดให้ได้
นั่ง
อิริยาบถไหนก็ตามยืนก็ได้นั่งก็ได้ยืดขาก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้
เออ
เอนหลังลงไปก็ได้นอนที่เตียงก็ได้ แต่สำคัญหายใจเข้าให้รู้ชัดว่ากำลังหายใจเข้ายืดเท้ามานี่ก็ได้ไม่เป็นไรเอาให้สบายคนป่วยเราเราไม่ถือคนป่วยเราไม่ได้ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ดุ ลองดูไหม
อ่าทำเลย
โยมพอนั่งไหวไหม นั่งได้นะอ่ะทีนี้ไม่ต้องพนมมือ มือวางยังไงก็ได้หลับตาก็ได้ไม่ต้องหลับตาก็ได้ แค่ หายใจเข้า ให้รู้ชัดว่าเรากำลังหายใจเข้า หายใจออกให้รู้ชัดว่าเรากำลังหายใจออกมันอาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะแต่ให้รู้เถอะว่าเดี๋ยวสักพักมันจะทำความไม่คิดเป็นคือมันไม่ต้องคิดได้ แล้ว ท่านทั้งหลายจะสบายเอง ลองดูไหม ไม่ต้องกังวลทำเท่าไหร่ก็ได้ที่อยากทำนะอ่าพร้อมแล้วเราเริ่มทำกันนะ หลับตาก็ได้ไม่หลับตาก็ได้อาตมาทำด้วยนะอ่าพร้อมแล้ว นับหนึ่งนับสองนับสามเริ่มได้